ไงดี อุ้ยตรงนี้เขา ทุกคน อย่างฮาเลย ดู ใส่ฝามาให้สองชั้น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องนุ่นสตาร์ Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว OPPA&AJUMMA me more นะคะ ในที่สุดก็ถึงสักทีนะคะ คือเรารอ pre-order นานมากนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น นี่ อันนี้ก็จะเป็นรสบราวนี่นะคะ นี่ แล้วก็รสใหม่ของเขาก็จะเป็นนี่ OPPA&AJUMMA me more โมจิยืดนะคะคน เดี๋ยวเรามาลองกันเลย มา เราจะมาเริ่มการแกะ จากตัวนี้เลยนะคะ โอ้โห ฟ้าร้องมากเลยทุกคน มา ไหนๆเราก็จะมารีวิวนะคะ แล้วก็แกะ โอ้โห เราเป็น FC นะคะทุกคน คือดูดิ ฉันจะเก็บกระดาษหน้านี้ไว้ทุกคน เอามันแสง ฉันจะเก็บกระดาษหน้านี้ไว้ สวยมาก ฉันชอบ โอ้โห คืออยากจะบอกว่าเราเป็น FC นะคะ อ๋อ พอดึงตรงนี้ที่จริงมันจะมีตรงนี้ อ่ะ แกะ ทุกคนแกะไม่ได้เอ้ย แป๊บนึง คือฉันแกะไหม แกะไม่ได้ ไงดี ชิปนะ นี่นะคะ ข้างในของเขาก็จะออกมาในหน้าตาแบบนี้ อุ้ย ทุกคน ทุกคน แต่แอบเห็นว่า แกช็อกโกแลตมันละลายอ่ะ อุ้ยฉันเสียใจ พอมาก ทุกคนช็อกโกแลตมันละลายอ่ะ อุ้ยเสียใจ แอบเสียใจนิดนึงนะ แต่ลมแรงมากทุกคน อ้าย ลมแรงมาก ทุกคนคือแกคือช็อกโกแลตมันละลายอ่ะ คือเข้าใจว่าหน้านี้นะคะ มันเป็นหน้าร้อนนะคะ มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยละลายทุกคน อุ้ยตาย ภายในกล่องของเขานะคะ มารีวิวสมมติว่าเรากำลังจะเปิดใหม่อ่ะ เราจะเปิด ตืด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 นี่ค่ะทุกคนภายในกล่องของเขานะคะ ก็จะมีประกอบด้วยช็อกโกแลตนะคะที่ละลายแล้วเพราะว่าหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ ผง เฮเซลนัทนะคะ แล้วก็น้ำมันรำข้าว น้ำตาล แล้วก็ แป้งเค้กเฮเซลนัทนะคะทุกคน แล้วก็ใต้กล่องของเขาก็จะมี วู้ เสียงรถ สู้ชีวิตไหมล่ะ อุ้ยทุกคนในนี้ชั้นล่างของเขานะคะ ก็จะมีถุงร้อนให้เราทุกคนดูสิถุงร้อนนะคะ แล้วก็ มีช้อนมีส้อมให้ด้วยทุกคนอยากจะบอกว่าช้อนน่ารักมาก เฮ้ย ทัชใจ FC อย่างฉันมากเลย ดูดิคูช้อนนางน่ารักมากน่ารัก โคตรน่ารักเลย คือเรารอ pre-order แบบนานมากๆนะคะทุกคนเกือบเดือนได้นะคะ คือของนางหมดอะแล้วก็ของเพิ่งมานะ เอาละเดี๋ยวเราจะมา ลองแกะ อุ้ยตรงนี้เขา ทุกคน อย่างฮาเลย ดู ใส่ฝามาให้สองชั้น เอา พี่โอปป้ากับพี่อาจุมาใส่ฝาให้เรามาสองชั้นนะคะ โอ้โห หนาแน่นจริงๆ ส่วนตัวเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีสองชั้นนะคะ เขาน่าจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
แน่นอน ผู้ฉันได้ฝาสองอัน เก็บก่อนนะคะ มาทุกคน เรามาดูตัวโมจิยืดของเขากันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่า โมจิ brown sugar นะคะ ของโอปป้าเดจูมาวิโม ดีใจไม่ดีใจดูจากหน้าได้เลยทุกคน มาแกะนางเลยค่ะ วี โมจิ อุ้ย ตก อุ้ยมาแล้ว อันนี้ตัวจะเป็นรสใหม่ของเขาเลยนะคะ OPPA&AJUMMA แล้วก็โมจิ มา เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน โอ้ แกะยาก หรือว่าฉันแกะไม่เป็น ได้แล้วทุกคนวู้ทุกคนดูข้างในดิ ดูข้างในค่ะ ข้างใน แต่อันนี้มีฝาเดียวนะทุกคน มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนอันเมื่อกี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่ตวงน้ำนะคะ มีที่ตวงน้ำ มี ผงถั่วคินามิโกะนะคะไม่เนาะ ใช่แล้ว แล้วก็นี่ค่ะ เป็น ซอสคุโรมิสึนะคะ แล้วก็นี่ แป้งโมจิยืดของเรา นี่นะคะ ไป อุ๊ย วันนี้เราจะได้รีวิวไหมเนี่ย อ่ะ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีเท่านี้ค่ะ แล้วก็เปิดออกมา ก็ข้างใต้ก็จะเป็นช้อนเหมือนกัน แต่ช้อนน่ารักมากฉันจะเก็บไว้ แล้วก็ถุงร้อนเหมือนเดิม เราวิทู เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไป ทุกคนคือเราแอบเห็นนี่ด้วยทุกคนมันจะมีแบบว่าเป็น30มิลลิลิตร อะไรพวกนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบตวงเหรอ อุ้ย มา เดี๋ยวเราจะมาทำตัวบราวนี่ก่อนเลยนะคะ บราวนี่เขาบอกว่าให้ใส่ อุ้ยให้ใส่ไข่ด้วยคนไข่ไหมนะ เริ่มงงละ <gasps> ไม่มีไข่ ทำไงดีทุกคน ฉันไม่มีไข่อะ ไข่แล้วตู้เย็นหลังบ้านมีปะ <gasps> ไม่มีไข่อะทุกคนเราทำบราวนี่ไม่ได้อะ ทำไงดี ทุกคนดูบรรยากาศข้างนอกก่อน เราได้ไข่มาแล้วจ้า อุ้ยแบตจะหมดแล้วอะดูดิเราได้ไข่มาแล้วนะคะเป็นไข่ไก่บ้านมา เรามาลองทำดู ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ดูกันนะคะว่าภารกิจปรุงหม้อร้อนของเราเนี่ย จะสำเร็จหรือเปล่า ไปเริ่ม อยากให้เห็นอันนี้ด้วยอ่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มจากนะคะ ใส่อะไรก่อน ใส่อะไรก่อน เทน้ำตาล
ใส่ไข่ เทน้ำตาลใส่ไข่ ใส่น้ำมัน
โอเค ไป ขั้นแรกนะคะก็ต้องเทน้ำตาล เทน้ำตาลใส่ โอ้โห แล้วฉันก็ ฉีกอันเล็กเดียว น้ำตาลปิวเข้านะ ข้างนอกเป็นฝนเป็นลมอ่ะ นี่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ที่เราไป แย่งแม่ไก่มาเมื่อกี้นะคะ โอ้ไข่สดๆเลยทุกคน ไข่สดๆ ใส่ไข่ เราจะใส่ประมาณ2ลูกนะคะ เพราะว่า น้องไข่นี่ลูกเล็กเหลือเกินนะคะ เราจะเช็ดหน่อย มา แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเอา ให้ไว้ข้างล่างนะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปลำบาก อ่ะอยากให้ทุกคนเห็นด้วย ก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไป อ๋อ ไม่น่าฉีกเล็กเลย น้ำมันรำข้าวทุกคน ก็คือน้ำมัน มาเดี๋ยวเราจะเอาลงอีกนิดนึง นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของอันนี้ของเราเลย แล้วเราก็จะใส่ช็อกโกแลตนะคะแป้งช็อกโกแลต แป้งเค้กเฮเซลนัทนะคะ ใส่ลงไปเลยแป้งเค้กเฮเซลนัท ไปอุ้ย หอมมากทุกคน แป้งเค้กหอมมากเอ๊ะ เค้กมันติด โอ้ยน่ากิน เดี๋ยวเรามาคนกันนะคะ โอ้ <gasps> ผมก็ชอบ ให้ดูใกล้ๆรอยข้างล่าง ทุกคนคืออยากจะบอกว่าแบบ เข้มข้นมากเนื้อเข้มข้นมากๆเลย ทุกคนขออภัยที่ความเป็นแบบฟ้าร้องนะคะ เอาเลยทุกคนเราได้ทำการใส่นมช็อกโกแลตเข้าไปนะคะนี่เป็นก้อนๆแบบนี้เลยเพราะนางไม่แบบเพราะนางละลาย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลองใส่ตรงกลางดูนะคะมันจะได้เยิ้มๆตอนสุกนะ ไป ฝาเลยคือเราชอบแพ็กเกจของเขามากเลยที่มันแบบติดตรงนี้น่ารักอ่ะ ลืมใส่ผงถั่วเฮเซลนัทนะคะไปเราจะใส่ลงไปเลย ใช่ปะ นี่นะคะ มาทุกคน ใส่น้ำ โอ้ โหแค่นี้พอนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็ใส่ถุงร้อน มันจะร้อนแล้วทุกคน วิ นี่ ใส่ถุงร้อนลงไปเลย ทุกคนอุ้ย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 เร็ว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 ใส่ใส่ใส่ตรึบ เรียบร้อย ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ รอไปเลย15 นาที ทุกคนตัวต่อไปก็จะเป็นน้องโมจิ brown sugar ตัวนี้เลย มาหั่นมัน เดี๋ยวมันเลย <gasps> ลำบากจริงๆเลย แสงก็มีตรงเดียว อุ้ย นี่อะไรอ่ะ คนตาหล่น เอาละค่ะขั้นแรกนะคะ ก็จะใส่น้องแป้งโมจิลงไป เอาละค่ะทุกคนขั้นแรกนะคะเราก็จะใส่น้องแป้งโมจิลงไปโอ้โห แป้งโมจิลงไป ต้องเช็คฟุตด่วนเลย อู้ เก็บไม่ได้อีก เอาละค่ะเราจะใส่น้องแป้งโมจิลงไป ลงมาแป้งโมจิกระเด็นเข้าตา นี่หมดแล้ว การรีวิวอะไรที่ลำบากที่สุดในโลก ใส่น้ำ 1.5 ถ้วยตวง ใส่ดื้อใส่ดื้อ อุ้ยอันนี้1ถ้วยตวงยัง1ถ้วยตวง <gasps> นี่มันไม่ใช่ครึ่งถ้วยตวงแล้วแหละ เททิ้งนิดนึง นี่ แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่ต้องใส่ โอเคแล้วก็ได้แล้วนะคะทุกคนเราก็ จะมาคนน้องโมจิ brown sugar ของเรากัน คนเลย เหมือนเดิม น้ำ จะแห้งไหมจะแห้งไหม ถุงร้อน ถุงร้อน วิ รอบนี้รีบปิดเลยค่ะ รอบนี้รีบปิดน้องเลยอุ้ย ฝาหายฝาอยู่นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนโอ้ ปิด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 อ้าวน้ำ เฮ้ย ปิดแล้ว ปิดน้องแล้วรู้แล้วค่ะว่าทำไมเขาต้องให้ฝาที่แน่นสนิทแบบนี้มานะคะทุกคนเพราะว่า มันก็จะพุ่งขึ้นแบบนี้แหละค่ะ เลย <sighs> ตกใจหมดเลย เดี๋ยว15นาทีนะคะเรามาเจอกัน ค่ะทุกคนหลังจากที่เรารอกันมานานแสนนานนะคะโอปป้าแอนอาอิมาอาอิมา อาอิมาแม่ เอาละค่ะหลังจากที่เรารอกันมานานแสนนานนะคะน้องโอปป้าแอนอาจุมามิโมของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะมาดูน้อง นี่ก่อนเลย น้องบราวนี่ทุกคนไป ดูน้องบราวนี่ก่อนโอ๊ยหน้าชอบทองหน้าทองอ่ะทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยน่าจะทองไม่ได้นะ ตรงนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงมา เราจะมาดูน้องโอปป้านะจุมาบราวนี่นะคะ มา หาที่วางก่อน น้องร้อนมากทุกคน โอ้อันนี้คือได้แล้วนะ มันสูงไม่พอ ที่สูงสูง มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว น้องจะวางตรงนี้ได้หรือเปล่า กลิ่นหอมมากเลยอะ หอมไข่ ผมพยายามอยู่ที่ไหนความสวยอยู่ที่นั่น ปึ๊บ ได้แล้วทุกคน นี่ โอปป้าอาจุมามีม่องเราอยากให้ทุกคนเห็นไปพร้อมกันนะคะ แน่นมาก ทุกคนเราทิ้งน้องไว้นานนิดนึงนะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน ทุกคนมันเป็นน้ำอ่ะ เราทิ้งน้องไว้นานเกินไปนะคะเราเทน้ำทิ้งก่อน หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก ไม่ใช่น่ารักแหละ น่ากินเลยแหละ <gasps> โอ้ เฮ้ยอร่อยวะ ก่อนนะทุกคน เนี่ย หน้าตาดีเลย มาเดี๋ยวเราจะมาจ้วงเข้าไปนะคะ จ้วงเข้าไปตรงกลางเลยทุกคน ตรงที่เราใส่ช็อกโกแลตเยิ้มๆไว้ตอนแรกนะคะ โอ้ดูดิ เยิ้มไหมอ่ะ <gasps> เยิ้มมาก ดูทุกคนที่เราใส่ช็อกโกแลตที่ละลายแล้ว ที่มันละลายจากแต่เมืองไทยนะคะโอ้เยิ้มเยิ้ม อร่อย ช็อกโกแลตเต็มคำมากเลย คือตักได้แต่ช็อกโกแลตอะ เนี่ย ตักได้ไข่เลยนะคะ อร่อย เราคิดว่าเราน่าจะใส่ไข่เยอะเกินไปนะคะ มันดูแข็งๆแบบนี้เสียใจ ไม่เป็นไร อร่อยเหมือนกัน อร่อยจริง อร่อย อันนี้คือเนื้อที่เราใส่ไข่เยอะเกินไปนะคะทุกคน อย่าไปใส่ไข่เยอะเกินนะ ก็จะเป็นเนื้อแบบนี้แหละ เหมือนว่าเราจะใส่ไข่แดงเยอะไปนะคะ ทุกคนมาแล้ว ทุกคนมาแล้วน้องโมจิ brown sugar ของเรานะคะ นี่เราจะเก็บกระดาษแบบนี้ไว้ มาเดี๋ยวเราจะมาเปิด เสียงรถอีกแล้ว โอ้ โมจินะคะ เดี๋ยวเราขอเทน้ำลงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าน้องไอ้น้ำขึ้นมาเหมือนเดิม โอ้หม้อยังร้อนอยู่เลยนะทุกคน เขาบอกว่าให้เอาออกมานวดนะคะ เฮ้ยเราอยากลองกินแบบไม่นวดดูอะ เนื้อแป้งนุ่มมากคน คือดีอะ จริง ตอนที่เราดูพี่เขารีวิวนะ เรารู้สึกว่ามันจะนุ่มสักขนาดไหนกันเชียวคือแบบ น้องนุ่มจริงทุกคน คือน้องโมจิเขานุ่มจริง จริงๆ เฮ้ย น่าเหลือเชื่อ เอาละจ้า เราจะมาคนคนคนให้น้องเขาเข้ากันเลย โอ้ น่ากิน นี่ พอน้องเขาจับตัวเป็นก้อนกันแบบนี้แล้วนะคะ โอ้ คือเนื้อโมจิน้องนุ่มมากโอ้โหกินอีกทีนึงอร่อยอ่ะ มีความยืดนะคะ เดี๋ยว ช้อน ยืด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  ยืด เด้งดึง ดึงมากมาต่อไปนะคะพอเราคนแล้วก็ให้น้องนุ่มได้ที่แล้วนะคะแล้วก็จะใส่ซอส คุโรมิสึลงไปเลยไหนกล้องอยู่ไหนนี่นะคะ ไป ผมแกะยากขอโทษ วิแกะได้แล้วอยู่ดีก็แกะได้ มาราดน้องคุโรมิสึลงไปเลย โอ้ยทุกคนน่ากินมาก นี่ราดน้องคุโรมิสึลงไปแล้ว อยากจะก้มให้ทุกคนดู มันขึ้นได้อีกไหมเนี่ยกล้องอ่ะโอ้ได้แล้ว นี่ทุกคน น้องวิ่ง ชิมซอสคุโรมิสึนะคะ เป็นซอสที่ไม่เคยกินที่ไหน ก็ไม่เคยกินจริงๆแล้วก็ใส่นี่ค่ะผงถั่วคิดาโกะนะคะ คินาโงะ คินาโกะ อันพีพีถูกๆต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าโอ้ ยทุกคนราดลงไปเลยเฮ้ย นี่น่ากินมากชิมผงถั่วนะคะ อร่อยว่ะคน ก็ลองคน มายืด อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยืดจริง อร่อย วิอร่อยอะทุกคนจริง ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับ OPPA&AJUMMA me more นะคะ2กล่องนี้เลยค่ะ นี่โอ้โหบาวจิกับบาวจิ โมจิกับบราวนี่นะคะ ถ้าเอามารวมกันก็จะเป็นบาวจินะคะทุกคน เอาละค่ะสำหรับการให้คะแนนนะคะ เราขอให้โมจิค่ะทุกคน แต่ไม่ใช่ว่าบราวนี่ไม่อร่อยนะคะบราวนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เราให้บราวนี่ประมาณ 9.5 คะแนนนะคะ เพราะว่าเราใส่ไข่เยอะไปหน่อยทุกคน มันก็เลยเนื้อเป็นแข็งๆแบบนั้นนะทุกคน รอบหน้าซื้อมากินไม่พลาดแน่นอนค่ะ ใส่ไข่ฟองเดียว เอาฟองใหญ่กว่านี้ด้วย แล้วก็น้องโมจินะคะ ทุกคนน้องโมจิคือนุ่มแบบ อร่อยกว่าที่คิดเยอะ แต่เราจะให้โมจิ brown sugar ของเรานะคะ ทุกคนนี่10เต็ม10เลยค่ะ อร่อยมากนะคะทุกคน ขอวางเกาะตัวนี้แบบหม้อร้อนมาก โอ้โห มือแดง มือแดงหมดเลย เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย ขอเยอะๆเลย นะคะ สาธุ99